สวัสดีครับทุกท่านครับ เมนูมื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ก็ได้สามเกลอนะครับมานะครับ มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็ตำ จากนั้นก็นำ สามเกลอที่เราตำแล้วนะครับ ใส่ใน หม้อ ร้อนนะครับ ต้มเดือดๆนะครับ แล้วเราก็ ตัก ซี่โครงหมูนะครับลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ พอเดือดแล้วนะครับเราก็ตัก ฟองออกนะครับ เติม เครื่องเทศตุ๋นยาจีนลงไปนะครับ แล้วเราก็ตักฟองออกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อน้ำซุปเราจะได้ใสๆนะครับ น่าทานนะครับ ไม่มีไขมันนะครับ เราก็ตักออกนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ก็เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ แล้วก็น้ำตาล ช้อนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เติม เห็ดหอมกับเครื่องเทศลงไปนะครับ ทีนี้ก็ รอนะครับจนกว่าจะเดือดนะครับ สีสันน่าทานดีนะครับแล้วเราก็ตัก พอเดือดแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะครับ กลิ่นหอมๆนะครับ ได้เครื่องเทศนะครับ ตุ๋นยาจีนก็บำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็อิ่มอร่อยด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เติม ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันของอาหารนะครับ แล้วก็ ตำน้ำจิ้มนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำจิ้มพริกป่นน้ำปลานะครับ ต้นหอมผักชีโรยลงไปนะครับ แล้วก็ตักทานนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ